สวัสดีค่ะ
เออ อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ค่ะให้ช่วยอะไรไหมคะ
ไม่มีอะไรอ่ะพอดีว่า อืม ฉันลืมแล้วฉันจะมาถามอะไร
เอ้าไม่เป็นไรค่ะ แต่
เออ
อันนี้ คุณ ชื่ออะไรคะ
ฉันชื่อสตีเฟนดีแอดนะ
อ๋อคุณซีแม่สวัสดีค่ะ
ใช่สวัสดี
แหม เจ้าสุดชอบไปใส่มาเนอะ
อะไรนะ
จะไปใส่มาเนอะ
ว่าข่อยไปทั่วกับพ่อใหญ่ไอ้อ้วนๆมาครับขึ้นเมื่อวานไปเพิ่นพาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อ๋อ ไปกับปักสเตฟานเหรอ
ฮะ อ๋อบักสเตฟานนั่นไอ้
ไปกับ
พาย่างเบิ่งเมืองแต่อีกบักอันหนึ่งก็พาเบิ่งประเทศแม่ง
<laughs>
เกือบตายเกือบถูกหมากัดตายเกือบถูกโจรยิงตาย <laughs> มีฮอดผีพู้นน่ะเอ้าโห
สนุกปอ
โอ้ยก็ม่วนอยู่คันไปหลายๆหลายๆคนแล้วมื้อคืนข้อยอยู่ผู้เดียวเดะตอนตีใดวะตี
อืม
3ตายซ้ำถูกโจรป่ายิงตายกำลังสิไปเฮ็ดงานก็เลยแบบขี่ไปทางวาเลนไทน์
งานอะไรอย่างเนาะ
ส่งของมากลับไปรีดนมงัว
ดีดี
เออว่า
โอ้ดีดีดี
สิลองไปรีดนมงัวอีกจักเที่ยตายก่อนไปฮอดซ้ำโอ้โห เนี่ยมอดกลับมาพี่เซาเลยเซาไปยืนตกปลาเลย โอ้ย
ดีดีดี
มันดีอิหยังเอา <laughs> เสียเวลาพร้อมเอาโอ้
สีสันชีวิตเนาะ
มันก็สีสันโพดสีแดงแป๊ดเลยว่ะ <laughs> นี่ข่อยปลงเลยข่อยไปตัดหัวโล้นมาเนี่ย
แวะมาที่นี่บ่อยๆนะคะ
แวะมานี่มันได้หยัง
โอ้ไม่มีอะไรค่ะเหงาน่ะ
เหงา เป็นไงทรงผมใหม่เท่ปะ <laughs>
เทอีดีไอ
แบดบอยวะ
เท่เท่
ดูแบดบอยเปล่า
โอ้โห แต่ยัง
<laughs> อาจจะยัง โอ้ยตายเถอะ
ไว้ก่อนเลย
โอ้ยออกจะเท่ skinhead
เออ สวัสดีหลวงพี่
โอ้โหหลวงพี่วะท่าน
สวัสดีหลวงพี่
ไม่หลวงพี่อะไรล่ะดู skinhead แบบนี้ bad boy จะตายอ่ะ
นี่นายจะ
คาโบอาบิโก
เลียวไข่ฮอร์โมนหรือเปล่า
ไม่โอ้โหนานแล้วนะ
อ๋อโทษทีโทษที
นี่ฉันจะทำนี่เว้ยขี่ม้าเป็นแก๊งๆเว้ยใช่ขี่ม้าเป็นแก๊งใส่เสื้อหนังอะ Chicano bro
เอาสิ
อย่าแต่ติดอยู่ปัญหาเดียวไม่มีเพื่อน
นั่นน่าเศร้าจริง
เหงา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 มีกันสองคนแล้วเมืองนี้
เขายังตื่นจากโรงนอนกัน
ๆเจ้าเคี้ยวก่อนก็ได้นะ
เออใช่ใช่กระเด็นติดเหม่งชั้นสามชิ้น
จริง น่าจะเป็นคนตลกเหมือนกันนะ
โอ้ย
คนนี้เขาชื่อ
นายคน
สตีเฟนน่ะ
ใช่แล้วฉันชื่อสตีเฟนสตีเฟนดี
นะสตีเฟน
สตีเฟนอ่ะ
แอด
สตีเฟนนะ
ใช่สตีเฟนน่ะ
ใช่ใช่ใช่
พี่น้องกับสเตฟานน่ะ
เออจริงๆก็ไม่เชิงหรอก
อ๋อ นายเป็น
แต่ว่า
น้องชายหรือพี่ชายนำเภอนะ
ว่าจะว่าจะเอาสตีเฟนเป็นผัวคนที่สอง
น่าจะเป็น
โอ้โหน่ากลัวจังเลย
น่าจะเป็นแฝดคนละฝานะกับสเตฟานนะ แต่ถ้าวัดเรื่องความหล่อเหลาแล้วก็ฉันน่าจะยืนหนึ่งอะนะ
อะไรกันล่ะเนี่ย ฉันมาเจออะไรแล้วเนี่ย
ให้ตายสิ
เออ ท่านชื่ออะไรหรือสุดหล่อ เออ
ฉันเหรอ
ใช่แล้วนะ
ฉันชื่อไทก้านะ
ไทเกอร์เหรอเป็นชื่อที่เท่มากข้าชอบนะ
นั่นละฉันก็คิดเหมือนกัน
อ่า
แล้วเสียงนายเป็นอะไรนะ
<coughs> อะไรติดคอเนี่ยนะ
ว่าแต่เสียงเขาเลยน่ะ เสียงสเตฟานก็พอๆกันน่ะเขาเจอกันแล้วเขาเหมือนคนบ้าทั้งคู่เลยน่ะ
แล้วนายไปไหนมาแล้วไหมฉันไม่เคยเจอนายเลย
เออ เออข้าเพิ่งอพยพมานะท่าน
แล้วนายไปเป็นพี่น้องกับเขาได้ยังไง
อ๋อ
อำเภอนะ
ฉันไม่ได้เป็นพี่น้องกับเขาหรอกนะแต่ว่า ฉันแค่หน้าตาดีกว่าเขาแค่นั้นเอง
นายแอบอ้างหรือเปล่านะ
<laughs> ว่าฉันไม่ได้แอบอ้างนะใครๆก็รู้นะใครๆก็เห็นนะอ่ะถ้ายืนเทียบกันอะถ้ายืนเทียบฉันกับสเตฟานอ่ะคิดดูอ่ะเขาจะเลือกใคร
อืม
สเตฟานอ่ะ
อ๋อ
นะ เอออันนั้นก็มันก็แค่เสียงเดียว
ว่าไงนะ
เนาะเสียงเดียวก็เกินพอแล้วน่ะ
โอ้โหเศร้าอ่ะ เศร้าจริงเลย ไปดีกว่า ตรงนี้ดิมันท้อใจ
ไม่เจอกันนะ
เจอกันนะ
แจกันทำไมมัน skinhead มันผิดตรงไหนไอ้เหี้ยหัวรถออกจากเท่ โอ้โหเดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยยังดวงดีแต่เช้าเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมปิดไปไอ้ ไข่มุกทองคำโอ้ ไปแล้วไปแล้ว ตรงไหนไข่มุกทองคำแล้วเว้ย ถามหมอก่อนถามหมอก่อนขายได้เท่าไหร่โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งโชคดีแต่เช้าเลยโอ้โห สวัสดีครับพอดีว่าอยากจะถามหน่อยไข่มุกทองมันขายเท่าไหร่อ่ะ
100 เหรียญค่ะถ้าลงในตลาดกลางนะแต่ถ้าไม่ได้ลงในตลาดกลางก็ยืมกัน130 150เหรียญก็ได้ค่ะอย่าให้รอแมนรู้ก็พอนะคะ
อืม
ได้เหรอจะให้เราแมนรู้ก็พอนะ
โอ้ข้าถามเฉยๆนะข้า อยากรู้ไว้เผื่อตกได้เหมือนกับเขา
อ๋อเสียงเจ้านี่มันหลวงพี่นี่นะ
<laughs>
ได้สิ
ข้าไปซื้อวิกมาใส่ละ
เสียงหัวเราะเจ้าเป็นเอกลักษณ์แล้วรู้ไหม
ข้าซื้อวิกมาใส่ละ
เสียงหัวเราะเจ้ามันเป็นเอกลักษณ์
โอ้ขอบคุณมากเลย
ทรง นี้หล่อมากค่ะเท่คักคัก
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะโอ้ย
ตรงนายเหมือนกับฉันหรือเปล่านะ
เออโอ้ยเฮ้ยเหมือนกันเลยนี่คนหล่อ
โอ้ฉันว่าฉันต้องไปเปลี่ยนทรงผมซะแล้วทั้งนั้น
โอ้โหกำลังจะบอกเลยคนเทสดีเขาตัดกัน
ฉันต้องไปเปลี่ยนทรงผมซะแล้วนะ
ทำไมอ่ะมันไม่เท่ามันหล่อไม่เท่าฉันใช่ไหมหืม
อ๋อก็คงงั้นนะ
อ่า
ไปสู้นายได้ยังไง
<coughs> ขอบคุณที่พูดความจริง <laughs> มันขายได้130เหรียญเหรอ
อืม
อืม
ใช่น่ะเพียงแต่อย่าให้
จะให้รอ
พี่ลูกน้องของนายรู้เรื่องพอนะ
ได้เลย
ในอำเภอนะ
ได้เลยได้เลยไม่ข้าถามเฉยๆนะ
ฉันว่าจะเอา
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉัน
เผื่อได้
ไข่มุกทองไป
เผื่อได้
ฉันว่าจะเอาไปขายใน
ไม่ต้องห่วง
อำเภออยู่น่ะ200เหรียญน่ะ
อืม
อู้น่าสนใจ
โอ้โห นี่มันขูดรีดถูเนื้อนี่นะ
นิดนึงนะ
ขายสัก2,000 เหรียญดีกว่า
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยว ในอำเภอเขาไม่เห็นเจ้าได้แน่หรอก แต่เดี๋ยวฉันจะไปบอกให้เองนะ
อ้าว เฮ้ยนี่ <laughs> เราพวกกันสิเนี่ยเรายืนกันอยู่3คนเนี่ยเราคือพวกเดียวกันเดี๋ยวถ้าฉันเก่งกำไรได้
นายเป็นพวกกับลอแมนหรือไงนะ
ไอ้รอแมนไม่ใช่พวกของประชาชนเหรอ ใช่
อ๋อก็คงงั้น
เราคนเมืองแบ็กวอเตอร์เดียวกันน่ะเคยฟังไหมเพลงแบ็กวอเตอร์น่ะ
เพลงอะไรอะ
ร้องยัง
แบ็กวอเตอร์พวกเราคือครอบครัวโอ้ลูกรั้วแบ็กวอเตอร์ครอบครัวจิโก้เนี่ยไม่เคยฟังไง
ร้องยังไงนะ อ๋อย้อนไปเลยนะ
แบบดีนะ
<laughs> ไปหาฟังดู
เดี๋ยวฉันพานายไปร้องให้กับคุณนายอำเภอฟังนะก็น่าจะชอบ นะ
ไม่เป็นไร เรารอเขามาเดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะลองไปตกดูนะเผื่อจะได้นะเดี๋ยวจะขายไม่เกิน100 เหรียญหรอก <laughs> อยู่ขายได้ไข่มุกอยู่ได้ไข่มุกเฉย ร่ำรวยแต่เช้าเลยเว้ยเอาไปฝากธนาคารก่อน สวัสดีนะ
สวัสดีค่ะคุณสตีเฟนเหรอ
ใครเหรอสตีเฟน
อ้าวไม่ใช่เหรอคะสวัสดีค่ะมีอะไรช่วยไหมคะ
สวัสดีค่ะ ข้าอยากถามว่าโรงหมอนี่รับสมัครคนหรือเปล่า
รับก็รับ
อ๋อมาก็ถามเฉย
หมอเขาเหงาครับ
<laughs> ถาม
หาคนมาสมัครให้เขาหน่อย
เดี๋ยว
รับค่ะเข้าเลยไหม
ใจเย็น
หมอเขาเหงาหมอเขาเหงา
เดี๋ยวข้าอยากทราบรายละเอียดหน่อยนะ
โดยทั่วไปนะคะแพทย์ก็จะมีปัจจุบันที่จะมีประจำก็จะมีที่สตรอเบอรี่โรส แล้วก็ที่แบ็ควอเตอร์ค่ะเพราะว่าวาเลนไทน์ตอนนี้แม่มดอยู่นะคะก็เลยหมอยังไม่มีที่วาเลนไทน์ค่ะซึ่งตอนนี้ที่โรสเนี่ยมีหมอประจำอยู่แล้ว3คนค่ะแล้วที่สตรอเบอรี่ก็มีแพทย์ฝึกหัดอยู่แล้ว2คนค่ะ
อืม
ที่แบ็ควอเตอร์ก็จะมีดิฉันแล้วก็หมออีกท่านหนึ่งแล้วก็อีกประมาณคนสองคนที่จะว่างช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะแล้วก็แพทย์ก็ไม่ค่อยยากค่ะไม่ได้ยากขนาดนั้นส่วนใหญ่ก็เน้นเฝ้าหน้าโรงหมอแล้วก็ไปรับเคสตามพื้นที่ที่เขากำหนดไว้นะคะส่วนใหญ่ก็จะไปหนักทางการต่อสู้กับสัตว์ป่าซะมากกว่าค่ะกับผู้คนนี่เราจะไม่ค่อยได้ยิงเขาหรอกค่ะเพราะว่ากฎหมอคือประชาชนหรือคาราวานหรือใครก็ตามห้ามทำร้ายหมอนะคะ
เขาอาจจะรู้เรื่องผลประโยชน์นะว่าได้อะไร
อ้าวผลประโยชน์เหรอเป็นผลประโยชน์นะคะในตอนช่วงที่เป็นแพทย์ฝึกหัดจะยังไม่ได้เงินเดือนกับ paycheck ค่ะจะได้เป็นค่าเข้าเคสแต่ละเคสเมื่อรับเคสไปแล้วก็จะได้ทีละ2เหรียญอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
แต่พอเลื่อนขั้นเป็นแพทย์ทั่วไปแล้วก็จะได้ paycheck อยู่ที่5เหรียญค่ะแล้วก็เงินเดือนอยู่ที่100เหรียญค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะเป็นต่อเดือนนะคะใน OC ค่ะใช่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 แล้วก็จะมีสามารถเบิกพวก
แปซิฟิก
ปืนได้ค่ะแต่เอาไปยิงคนอื่นไม่ได้เหมือนเดิมนะคะยิงได้แค่พวกสัตว์ป่านะคะแล้วก็ป้องกันตัวเองค่ะก็จะมีพวกปืนนาวีแล้วก็ปืนปั๊มค่ะปืนปั๊มนี่แล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะให้หรือเปล่านะคะต้องลองถามเขาดูนะคะแล้วก็เบิกสามารถเบิกกล้องส่องทางไกลได้ค่ะอันนี้ก็ใช้ได้ตลอดเวลาเลยเพราะว่าไม่ใช่อุปกรณ์ที่ทำร้ายร่างกายใครได้นะคะก็เอาไว้ส่องดูตาม ใส่ใจเรื่องคนนู้นคนนี้เฉยๆนะคะ
ท่านชื่ออะไรกันเหรอ
ชื่อฟาเซียนะคะ
ฟาเซียเหรออีกท่านล่ะชื่ออะไรหรือ
อ๋อ ไม่ใช่หมอหรอกครับเป็นบาทหลวง
เอาเหรอ
มานั่งเล่นเฉยๆนะ
ใช
ท่านเป็นบาทห่ลวงเหรอ
ใช่ครับบาทหลวงจอห์นครับ
อุ้ยยินดีที่ได้รู้จักท่านบาทหลวงจอห์น
แล้วคุณล่ะครับชื่ออะไรครับ
ฉันชื่อสตีเฟนดีแอสน่ะ
เอ้าคุณสตีเฟน
สตีเฟน
<laughs>
ทำไมสุมเจ้าทำอย่างนี้ล่ะ
โอ้ เจ้าหูแถบอ่ะ
โอ้ ปฏิโทษ
ไม่ก็ดีอันนี้ไงพอดีข้าอยากรู้ข้อมูลหมอไว้จริงๆที่เม็กซิกันเม็กซิโกอาจจะนั่งแพมาอาจจะมีใครอยากเป็นหมอ
เดี๋ยวก่อน
อ่า
อะไรมาเนี่ยซึ่งที่เธอพูดมาเมื่อกี้เนี่ยฉันก็จับใจความได้
ได้ไหมคะ
ได้นะพูดคล่องอยู่
อืม
แต่ฉันเองแหละที่จับใจความไม่ได้
อืม หมอเนี่ยจะทำงานดำทุกประเภทไม่ได้ค่ะแต่ว่า ถ้าออกเวรแล้วสามารถไปร่วม story ปะทะหรือ story อื่นๆได้ค่ะแต่ห้ามใช้กล่องวินิจฉัยค่ะเพราะว่าถ้าใช้ไงดิฉันรู้ฉันจับลาออกเลยค่ะ
กูปั่น กูกวนตีน หมอก็สามารถใช้กล่องวินิจฉัยทำงานดำได้เนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น เนี่ยหมอทำร้ายประชาชนได้ด้วยเหรอ
เออจริงๆแล้วทำไม่ได้นะคะแต่ถ้าเกิดมีประชาชนที่ไม่ค่อยฟังหรือดื้อเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเรียกสตินิดหน่อยนะคะ
อืมเดี๋ยวฉันก็ฟังอยู่นะ
อืม
ฟังฉันไม่ได้ดื้อเลยนะฉันก็ไม่ได้ทำอะไรดื้อ
อืม อืม
อ๋อแพทย์สนามแพทย์สนามแพทย์สนามนี่สามารถยิงกับหมอได้เลยถ้าเกิดเป็นเหตุจำเป็น
เออแพทย์สนามนี้ต้องไปถามลอแมนดูนะ
นายอำเภออยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้มาหรือยังอ่ะ มาเดี๋ยวน่าจะเห็นเขาเองแหละมั้ง
โอ้ฉันไม่ได้เจอเขามา3 ปีแล้วเนี่ย
อืมเวอร์เหลือเกิน
คิดฮอดเป็นบ้าเลยนะให้ตายเถอะท่านนี่มีความรับผิดชอบสูงนะ
อืม ใช่ถูกต้องแล้วนะ
อืม
คนดีสุดๆเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ เป็นคนดีสุดๆไปเลยล่ะดีกว่านี้ไม่มีแล้ว
อืม ถูก ถูก
ใช่ <coughs> ใช่ใช่ใช่อืม
เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ
ใช่
บักหลา
ครับอีแม่ <laughs> บักลาอยากได้ไข่มุกทอง <laughs> เอาล่ะคุณเมโลดี้ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลนะมีอะไรอยากถามเดี๋ยวจะเดินมาหาอีกนะ
อ่ะ ขอโทษนะคะฉันชื่อฟาเซีย
โอ๊ย หมอหมอหมอ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เขา โดนยุงกัดตายอะ
เอาเลย ยุงป่า
ใช่อะ
น่าจะพิษแรง
ใช่อะ ใช่ค่อนข้างจะ ไม่ดีเลยอะ
โอ้ น่ากลัวมากท่านเป็น lawman เหรอ
ใช่อะว่าแต่ตอนนี้เขาไม่ได้เข้าเวร
อ้าวเหรอท่านชื่ออะไรอ่ะ
เขาชื่อไอริสอะ
ไอริสเป็นชื่อที่ดูดี มากๆ
โอ้
เขา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับ2 เหรียญนะคะ
แสดงว่าท่านไอริสนี่ก็หมัดหนักพอสมควรเลย
โอ้ไม่มีอะค่ะใครหมัดหนักค่ะไม่มีใช่ไหม
ถูก
ใช่ไหมโอ้โอ้โอ้ขอโทษอะ
โอ้ย
เอาเอา
สวัสดีค่ะคุณสตีเฟน
อ๋อสวัสดีคุณ
โดนยุงตัวอ้วนกัดเข้าไปเมื่อกี้อะ
เอ่อ
พูดดีๆนะคะ
คุณ
อะ
คุณ
ว่าอะไรนะ
เรียกให้
ใช่
ฮะ
ถูก
อะไรอะ
ยุงตัวอ้วน
หมอโก้หมอโก้ช่วยด้วย หมอโก้ หมอที่ เป็นหมอประจำอะที่เป็นหมอผู้หญิงอะเขาชื่ออะไรเหรอ
ฟาเซียครับ
ฟานเซีย
ใช่ครับฟาเซีย
อ๋อ
เขาเป็นแม่ของไอริสนะครับ
เอาเหรอ
ใช่อะแม่หนูเองอะ
แม่เธอแล้วนั่น
ใช่อะแม่หนูเองอะ
ใช่
อืม
ใช่อะ
แสดงว่า
แม่หนูเอง
เขาต้องเรียกว่าอะไรแม่เลี้ยงใช่
แม่
หมอ
ไหม
เลี้ยงนะแม่เลี้ยง
อ๋อ
ใช่ใช่
อะ
แสดงว่าพ่อหนูก็
ใช่อะแบบนั้นเลยอย่างที่คุณคิดเลยอะ
ไม่ฉันนึกชื่อเขาอยู่
อ๋อ โอเค
<laughs> สเตฟาน
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
โอ้ โอ้มีหน่าล่ะแรงเยอะเหมือนกันเลยนะ
Every day every fucking you know beach the sick
What is up?
สิบมันนะหีมันนะฮักห้อยฉันมันนะฮักกินจะแฮกกะอ้อยฉันนะ looking back สิห้อยฉันมันนะฟักกะตะตะกิกิจะกะก้อย แบบ fucking นะน้อยน้อย with the heck in the ห้อยห้อยฮะห้อย ห้อยห้อยห้อย